ไอจีพี่โน้ต
เออ
ลบรูปหมดเลยเหลือแต่รูปแบบเหมือน
ส restart ใหม่
การแต่งงานของเรา
อ่าใช
เออ่
ยังไง่
ก็ตกใจเหมือนกันตอนตอนที่
อ่า
เขาไม่ปรึกษา
เห็นครั้งแรก
เขาไม่ปรึกษาเราเหรอ
หนูเหรอ
ไม่เขาทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอ้าทำไมแบบ
หายหมด
เห็นมาอีกทีมันก็คือหายไปค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาบอกเขาไม่ได้ลบถาวรมันคือแค่
เออ
hide ไว้
ซ่อน
อ๋อ
เหมือนก็ยังก็ยังเห็นในใน archive ของเขาอะค่ะแต่ว่า
เหมือนซ่อน
ใช่ซ่อนซ่อนไว้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นใน Public เพราะเขาเขาเป็น Public ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเป็น chapter ใหม่แล้วแต่งงานแล้วก็ขอมองแค่อนาคต
เออ อุ้ย
เขาพูดอย่างนี้นะ
พอ พอเขาพูดอย่างนี้เราแบบชื่นใจไหมบอกโอ้ตายคุณสามีเขา
ก็ชื่นใจไหมคือรู้สึกดีแหละค่ะว่าแบบเออเขาก็ก็ดูจริงจังกับอนาคต
อืม
หรือว่าชีวิตคู่ของเราก็
เออ
ก็ดีใจอะค่ะก็เน้นทำงานดีกว่าไม่ต้องเล่นโซเชียลอะไรเยอะแยะก็ได้
แต่เขาก็เป็นดาวดาว TikTok อยู่
TikTok
อ๋อดาวโซ
นะ
คือทุกอย่างไปอยู่ใน TikTok
เชียล
ทุก
จากที่เล่นขำๆกลายเป็นเอ้าคนชอบ
เออ คนจริงจังกับ TikTok ไป
คนชอบ
เป็นอาชีพหลัก
แล้ว
มาก
ไปแล้ว
เป็นอาชีพหลักแต่ถ่ายหนูตอนที่หนูหน้าโทรมๆทุกครั้งก็
อุ้ยหนูหน้าสดทุกอัน
ทุกอันเลยค่ะแต่ว่าดีใจค่ะดีใจที่คนได้เห็นแบบว่าชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ยความ real แล้วก็เหมือนได้เข้าถึงแฟนๆด้วยอะ
อืม อืมอืม
สร้าง
เหมือนคนได้เห็นอีก moment หนึ่งของเราทั้งคู่ในความไฮโซไอจีจะแบบไฮโซหรูหราแต่อันนั้นก็คือแบบกินข้าวอะไรยังไงแบบหน้า
กินข้าวหน้า
แต่เหมือน TikTok มันจะธรรมชาติกว่า
สดอะไรแบบนั้นอะ
ไอ จี ไอ จีทุกอย่างมันจะต้องดูสวยงามหรือเป๊ะตลอด
อ่า ประดิษฐ์
ผ่านแอปผ่านแอป
เวลาแล้วก็บางทีเราก็เบื่อถ้าไม่ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ว่าด้วยงานมันมันจำเป็นต้องเล่นนะคะ
เออ
แต่ด้วยความที่อ่าแพลตฟอร์มนี้มันก็ให้คนเห็นอีกมุมแล้วกันค่ะแล้วก็ไม่ได้กะทำจริงจังนะแต่เขาคงเห็นว่าทำแล้ว feedback ดีค่ะก็เลยทำมาเรื่อย
มีอันไหนที่เราขอไหมพี่อันนี้หนูหน้าไม่ไหวจริงๆ
อย่าลงเลย
ๆแรกๆมันจะมีที่แบบโอ๊ยไม่ถ่ายได้ไหมวันนี้แบบทำไมต้องยกกล้องตลอดเวลาบางทีเราก็อยาก enjoy moment ใช่ไหมคะแต่ว่าหลังๆคือห้ามไม่ได้แล้วไงคือมันหน้าสดเกือบทุกคลิปหัวฟูจนเราก็ปล่อยแล้วค่ะ
เออ เออแต่เราก็มั่นใจในความสดสวยของเรา
ไม่ได้มั่นใจอะไรเลยไม่ได้มั่นใจอะไรเลยแต่ว่าเราก็ถือว่ามันก็มันก็คือ part ของชีวิตเรามันก็เหมือนเราถ่าย vlog หรืออะไรอย่างนี้แหละค่ะก็
แต่เขาแต่เขาก็มองว่ายังไงก็สวย
ต้องซ้อมท่ากินไหมต้องซ้อมท่าต้องซ้อมท่ากินไหมอ้า
อะไรนะ
ส
ปาก
สมาปาก
ซ้อมยังไงให้สวย
สวย
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
เออ
หรือว่าเราต้องซ้อมยังนะยังเลยค่ะทุกอย่างเราก็แบบสดสด real ๆเลย
กินไงแบบเอากล้อง
อย่า
กินยังไงให้สวยก่อนแบบ
ยังไง
มุมนี้เนาะก็แบบเอามุมนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบยกไว้
ไม่สะใจไงเราต้อง
เออ
เออ
กินเราต้องจบให้มันแบบแซ่บๆไปเลย
แล้วสามีเราเป็นไงบ้างตอนนี้คือแบบดูแลกันดีไหม
ค่ะ
เหมือนเขาคลั่งรักมากเลยอ่ะ
หรือ เออเขาดูแบบ
ก็ดูแลดีเหมือนเดิมอะค่ะคืออยู่ด้วยกันเจอด้วยกันแบบเอ้ยเจอกันเกือบทุกวันอะตอนนี้มันก็ก็
อืม
happy ค่ะแต่ว่าเราก็ต่างคนต่างลุยงาน
อืม
ให้กำลังใจกันละกัน
ดูเหมือนพอยิ่งหลังแต่งงานเขาก็ยิ่งแบบคลั่งรักเราขึ้นเรื่อยๆแบบลงรูปอะไรก็มีแต่เรา
ยิ่งข้างรัก
ดูจาก TikTok หรอหรือว่ายังไง
ด้วยด้วยในไอจี
<laughs>
ด้วยไอจีด้วย
ก็ด้วยที่เขาที่เขาลบออกไปเหลือแต่รูปเรา
ไม่หรอกค่ะหนูว่าเขาก็แค่อยากชัดเจนว่ากล้องโฟกั อีก part ของชีวิตแล้วอะก็โตต่างคนก็โตแล้วอะเนาะแล้วก็แต่งงานแล้วเราก็โฟกัสอนาคตดีกว่าไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะแยะไม่ต้องมอง
อืม
สิ่งที่ผ่านมา
รู้สึกว่าเขา take care เรามากขึ้นกว่าตอนเป็นแฟนไหมตอนแต่งงาน
เหมือนเดิมค่ะคือเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากรักยังไงก็ยังรักอย่างนั้นก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปนาน
เออ
แล้วแล้วเราได้มีทำอะไรให้เขาไหมทำอาหารหรืออะไรให้แบบ
โชว์ฝีมือ
ๆยัง
ระยะ
ยัง
เลยยังเลยคือเราก็ยังรู้สึกว่าเออพอเรายังทำงานเขาก็แค่บอกว่าอยู่ขยันทำงานก็พอแล้วคือเขาอยากให้เรา
มือ
เออ
มีอะไรเป็นของตัวเองเนาะอยากให้เราแบบสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็เราก็จะภูมิใจเขาขอแค่นี้เลย
ได้เข้าครัวทำโชว์ฝีมือให้คุณสามียัง
ไม่อยากให้ทำเองเลยแต่แต่ถ้าให้ทำด้วยกันเป็นแบบลูกมือดีได้คือเขาจะเป็นคนชอบทำมากกว่าเขาทำอะไรแบบปุ๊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 บว่องไวแต่หนูจะเป็นคนที่อ่ะช้าๆขอแบบ
อ่าได้
ทำแบบละเอียดละเอียด
จริงๆเรามี skill ในการเข้าครัวทำอาหาร
ชอบทำขนมมากกว่าค่ะชอบแบบเบเกอรี่แต่
อ่า อ่าเน้นของหวาน
ถ้าเป็นของคาวหนูเฉย
ถ้าแต่ว่าหลังแต่งหนูก็รับงานตลอดเลย
ๆรับ
ก็มี
เออเหรอ
ทำไม
เพราะเขาบอกว่าให้ทำงาน
ไม่คือถ้ามีติดต่อมาเราก็อยากรับอยู่แล้วคือที่ผ่านมาบางทีมันก็ เนอะการแข่งขันมันก็มากขึ้นทุกวันเราก็ต้อง push ตัวเองเรื่อยๆคือไม่ใช่แค่ละครอย่างเดียวหนูก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มหรือช่องทางที่คนสามารถเห็นเรามันก็หลากหลายขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นหนูก็อยากทำงานที่มันหลากหลายขึ้นเช่นกันก็ก็รับหมดค่ะ <laughs> ถ้าถ้ามันตรงกับสิ่งที่เราอยากทำเราก็รับ
อืม
ก็คือรีบรับก่อนที่จะมีน้อง
ใช่ใช่
ใช่
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยค่ะ
วางแผนยังไง
เออ
มีน้องนี่แผนแผนแผนอนาคตไกลไหมลูก
plan ค่ะจริงๆก็ค่อนข้าง plan ไว้หมดแล้วแล้วก็ ก็ถึงเวลาถึงเวลาหนูก็ชี้แจงแน่นอนค่ะ น้องมาหนูชี้แจงให้ทุกคนทราบคืออยากให้มันชัวร์จริงๆแล้วก็
วางวางวางไว้เป็นปีนี้หรือว่า
ครึ่งปีนี้ครึ่งปีแรก
ปีนี้ค่ะปีนี้ค่ะหวัง
คืออยู่ในกรรมวิธีหรือว่าหรือ
กลับมาวิธี
ทำไม
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าเพิ่ง
ธรรมชาติแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า ธรรมหรือว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะเราปล่อยธรรมชาติเลย
เออ
อืม
ไม่ใช่แบบสามเดือนแล้วมาบอก ข่าวดีอะไรอย่างเงี้
หรือว่าถือเคสอยู่
ลุ้นมาช่วง
ยเออ
อย่างเงี้ย
เนี้ยลุ้นมาลุ้นมาจะแบบ
ก็เอาเป็นว่าถ้ามีข่าวเดียวที่ชัวร์ชัวร์หนูจะบอก
เออ ได้แจ้งก่อนละครไว้ยัง
แจ้งกอง
แจ้งแล้ว
แจ้งกองเรียบร้อยแล้วค่ะ
กองว่าไงบ้าง
กองก็รีบถ่ายค่ะ
รีบถ่ายรีบปิดให้
รีบเร่งให้
ไม่คือทุกคนคืออย่างพี่อนันดาปีนี้ก็เดือนหน้าก็จะแต่งงานแล้วคือทุกคนก็ค่อนข้างมี
อ่า
schedule ที่มัน fix ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ก็ดีแล้วค่ะทุกคนจะได้ดูละครบ่อยขึ้นเนาะ
อ่าเออ
มีมีฝันอะไรที่มันเป็นมงคลที่แบบเอ้ยจะได้ลูกหรือยัง
มีใครเอาแก้วเอาแหวนเอาอะไรมาให้ไหม
ไม่เลย ไม่มีฝันอะไรเลย
แก้วเอาแหวน
มีฝันอะไรไหม
อันโบนัสสุด ค่ะ
ไม่มีเลยฝันร้ายอย่างเดียว
แต่ต่อ
จริงๆไม่มีฝันอะไรแบบเห็นนู่นเห็นนี่
เออ
เออแล้วมีใครแบบโดบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบสมุนพงสมุนไพรแบบยาจีน
ยังค่ะตอนนี้กินเหมือนเดิมกินเยอะเหมือนเดิม enjoy ชีวิตมาก
อ่ะสับ
แล้วเราต้องควบเหมือนว่าดูแลอารมณ์ตัวเองยังไงในเมื่อเรายังต้องถ่ายละครอยู่แล้วมันต้องแบบเนาะเราต้องยังแสดงตัวแบบ
การทำงานมันคือความสุขของหนูค่ะหนูไม่ได้แบบ การที่เราไปเล่นละครถึงแม้ว่ามันจะดราม่าหรือมันต้องตบตีอะไรก็ตามเรารู้สึกมันสนุกนะมันคือการที่เราได้ปล่อยพลังเราก็เลยไม่เครียดค่ะเรารู้ว่ามันคือการทำงานเราไม่ต้องอยากเครียด
แล้วเรือนหอเหรอแพ้สร้างยังไงครับตอนนี้คืบหน้าหรือว่าจะทันไหม
เราเราอยู่ที่คอนโดค่ะก็คืออยู่ที่ที่พี่โน้ตอยู่อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆที่มันก็ค่อนข้างพอถ้าเรามีน้องก็คือสามารถเลี้ยงสักสองคนที่นั่นได้สบายๆเลย
จะได้อยู่เมื่อไหร่ เราไปเบียดเบียนตู้เสื้อผ้าเขาขนาดไหนตอนนี้
เรามีตู้เล็กๆหนึ่งตู้ให้เรา
พอเหรอ
ที่เหลือของเขาหมดเลย
แล้วพอเหรอ
เอ้ย
จริงไม่คือหนูยังไม่ได้แบบย้ายทุกอย่างเข้าไปอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปคราวที่แล้วเนาะเราก็ยังทำงานบางทีก็ยังต้องไปจากที่บ้านก็จะอยู่กับคุณแม่แต่ก็ตู้เดียวพอค่ะหนูของไม่เยอะ
อ๋อ
ของไม่เยอะ
ติดนิสัยผู้หญิงนะ
ใช่ แต่เขาบอกว่าอาจจะตามอายุเขาบอกว่าพอเราโตขึ้นเราอาจจะเริ่มช้อปปิ้งมากขึ้นเขาบอกว่าตอนนี้ยูยังอาจจะไม่ได้สนใจ
อ่า
แฝดเลยไหมคะ
อ่ะ
แฝดเลยไหมทีเดียวปึ้ม
ธรรมชาติไม่น่าจะแฝดอะที่บ้านหนูไม่มีใครเป็นแฝดเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะคนเดียว
อ่า
สามีบอกว่าให้ใส่แหวนวันนี้ก็ไม่ใส่มานะ
แต่นี้ก็ไม่ใส่มาอีกแล้วนะคะ
ลืม
อ๋อ
คือรีบแต่งตัวแล้วก็แบบเราเก็บในเซฟอะเราก็เลยแบบจะลืมเอาออกมาตลอดเลย
คือจะไม่ได้ใส่ติดตัวเลยเหรอ
ไม่คือเธอมันแอบเราก็กลัวนะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใส่เป็นประจำค่ะแต่ก็คุยกันแล้วว่าขอไปซื้อ wedding band แบบ
อ่
อ่
ง่ายๆที่จะใส่แบบ
า
า
สบายๆดีกว่า
แล้วอย่างนี้เขากลับไปเขาจะงอนไหม
ไม่งอนหรอก <laughs> ไม่งอนหรอกเราก็เราก็ลืมจริงๆอะ
ไม่ แพทแพทกลัวหายเหรอหรือว่ายังไง
หรือกลัวพังหรือกลัว
หรือกลัวพัง
ทุกอย่างทุกอย่างเลยค่ะคือหนึ่งไม่ชิน
ที่มันไม่ได้ติดตัวเรา อืม
มันเหมือนเราเพิ่งได้ใส่ไม่ถึงเดือนเองอ่ะมันก็แบบจะยังไม่ติดตัวขนาดนั้นค่ะแล้วก็หนึ่งมันก็เป็นอะไรที่มีมูลค่าเราบางทีถ้ามันหลวมบางทีเวลานิ้วหนูแบบอยู่ที่เย็นๆนะคะนิ้วหนูจะเล็กลงแล้วมันก็จะ
มิจฉาชีพ
อ่
หลวม
อ่
หรือ
า
า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยังมีความระแวงอยู่
เดินขยันขึ้นนะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
เวลาร้อนมันจะขยายจริงๆนิ้วจะขยาย
ปลอดทำไมของพี่มันไม่ได้
ไม่มี พี่เขาไม่มี moment นี้
ก็เลยก็
พี่เขาไม่มี moment นี้หรอก
ก็เลยบอกว่าขอขอเป็นวงสำรอง
ใหญ่ค่ะ
ใส่เออ
ใส่แบบสบายใจ
น้องไม่ได้
ขึ้นอย่างนั้นไม่มีลง
แรงอ่ะ
ขึ้นอย่างนั้นไม่มีลงเลย
ไม่ไม่ไม่มี moment นี้ไม่มีเหมือนแพ้
น้องไม่ได้พูดนะ
แจกกันเอง
แล้วคุยไว้ยังว่าเขาจะซื้อวงสำรองให้ใส่เมื่อไหร่
ไม่ค่ะก็เดี๋ยวไปดูเองง่ายๆได้เลยให้มันแบบติดตัวแต่ว่าเวลาเราทำงานบางทีมันก็ก็สะดวกในการใส่ค่ะไปกอง
อ่า แล้วฮันนีมูนล่ะฮันนีมูน